โอ้โห stream ก็ อืม เสียงแม่งฟังแม่งเหมือนบวกลบ โอ้ไม่มีใครฟังแล้ว
Now, I'd like all of you,
มดไปอยู่อยู่
จูบนี่ฟังมา แล้วทัดเมื่อกี้
for the first time as a C E O of a
แค่มันดูกันสวยแหลนและนังปานว่าอยู่เนี่ยอะไร ไอ้นี่มัน ก็อยู่เป็นยุคกรุงสิทธิ์มาเนี่ย แบบของเพื่อนของเพื่อนนะจะบวกนะ ก็ไม่ต้องเป็นว่าเธอสวย เสียดายหล่อซะเปล่าไอ้เหี้ย ใช้ไม่เป็นประโยชน์
อ่าหนูก็รอเหมือนกันนะรอยี่เหมือนกันนะ
โอ้ยังยังยังไม่ผ่าน หน้าตาดีสักอย่าง นี่ stream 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 เรียกว่า stream ในไลฟ์สด โดดเพื่อน
มีคนดูปะ
ไม่มี ไปเฮ้ยมีคนดูหนึ่งคนว่ะใครวะ ว้าว กุ๊กกรู
<laughs>
เฮ้ยแต่ stream มันมีเดี๋ยวมันจะมีคนดูเยอะเดี๋ยวมันจะมีคนดูสักสองสามพัน
โอ้โหใจหรือ
จริง
สองสามพันเลยอะ
เป็นไรวะ
พวกน่าจะไปเกี่ยวกับข้าวแล้วนี่นะเมื่อกี้พวกพี่เขากลับมา
ว่าอยู่ไม่ได้ก็เพียงไหนเธอ เข้าไป